มาแล้วครับขบวนห้าห้าแปดนะครับ วันนี้ ได้ฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งหกนะครับทำขบวนนะครับ นานๆจะเห็นพี่ฮินะครับทำขบวน รถสินค้านะครับทางสาย สาย สายหนองคายนะครับ สี่ห้าหนึ่งหกนี่ เห็นมาแล้วครับทำรถด่วนสองห้าทำหนึ่งสามสามนะครับแต่วันนี้มาดู ทำรถสินค้าบ้างนะครับ สีลายธงชาตินะครับ เหลือคันเดียวนะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าห้าแปดนะครับ ขบวนห้าห้าเจ็ดก็วิ่งออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่แถวๆบุใหญ่นะครับช่วงนี้ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าแปดนี่วิ่งทุกวันนะครับ แต่ว่าขบวนห้าห้าแปดที่วิ่งไปเมื่อ ไปนี่วิ่งมาจากนนพยอมนะครับนนพยอม แต่ขบวนห้าห้าเจ็ดที่วิ่งมาวันนี้นี่ท่าพระนะครับส่งท่าพระ